นฉันร้องเรียกเธอ ไม่อาจหลับตา เมื่อกี้มีเฮือกนิดนึงนะ <laughs> รู้จักคำว่าเฮือกไหม คือเสียงนะครับ รู้เรื่องไหมว่าเรือคือรัวของกัน ไม่เป็นแล้วยาจะไปสู่ขอ ช่วงนี้ผมอยู่ในห้องนะครับ ผมก็ยังจะก็ทุกวันนี้ก็ยังฝึกฝนกับเสียงของตัวเองอยู่นะฮะ หลงไม่ไหวแล้วจริงปะเนี่ย เกิน มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเก็บเงินไปขอเธอ เกิน ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ฮะ เอาเพลงอะไรอีกอะ รอแต่งนะ เพลงอะไรดี เพลงอะไรดี มันมีต้องสู่ทุ่งฟูซับเป็นน้ำผึ้งมะนาวแล้วล่ะ ลงไม่ไหวแล้วขอบคุณครับ ทำดูเอ็ดร้องเพลงใน TikTok หน่อย อยากได้ เอาเพลงอะไรอะ คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่บ้างไหม อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้ ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกัน คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้ เมื่อยาม หลับไหลน้องเจ้าจะได้ นอนฝัน เฮ้ย เรามาร้องเพลงแบบ รักมือสองกันไหมอะ บ้านเฮาลิ้นจี่เยอะนะได้ เดี๋ยวหาเพลงร้องก่อน เพลงอะไร เพลงอะไรดีอะ มีหลายเพลงเลยอะ ฝันดีคือแล้วคืนนี้จริงปะคะ คิดถึงเนี่ยหนูไปนอนก่อนนะคะ ครับผมตอนนี้ 4 ทุ่มแล้วนะครับสำหรับใครที่รีบไปนอนก็นอนได้นะครับ รอของ W8 เหรอ เฮ้ย น่าลองนะ รับฟัง เรื่องราว ที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อเธอเจ็บช้ำเพราะรักที่เปลี่ยนไป รู้ดี ฉันเอง ที่รอมานานให้เธอเปิดใจและรับมันเอาไว้ วันเวลานานเท่าไร ที่รักเก่าๆยังคงถูกทำร้าย เธอคงมองไม่เห็นใคร ที่ห่วงใยกันอย่างนี้มานาน เธอเองยังต้องการเวลาก่อน เฝ้ามองดูเธอที่ไกลห่างอาจจะมีสักวัน รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจทำให้ใจวุ่นวายรู้ดีก็ยังน้อยใจ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ ฉันเองเข้าใจ ก็คงต้องใช้เวลาหากรอก็มีวัน ทุกลมหายใจ จะรู้บ้างไหมมีใครเฝ้าคอยและรักและห่วงใย วัน เพลงอะไรดีอะ เพลงสุดท้ายมา